สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้วันอาทิตย์นะครับวันสบายๆวันนี้แบงค์มากับน้องแฮมนะครับผมนะฮะก็จะมานะตอนนี้แฮมต้องบอกเลยว่า
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
Xhomecar ตัวนี้มีรถเข้ามาใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วรวมถึงโปรโมชั่นดีๆทาง Xhomecar อีกเพียบเลยนะฮะใครที่กำลังมองหารถช่วงปีใหม่นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีโปรอะไรบ้างน้องแฮม
โปรโมชั่นตอนปีใหม่ช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่ามีหลายโปรเลยค่ะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นโชคชั้นที่หนึ่งโชคชั้นที่สองนะคะ
เอา
มีสองต่อกันเลยทีเดียวลูกค้าก็เข้ามาแล้วก็จับจับฉลากนะคะตามที่พี่ๆได้เห็นเลยในคลิปเนาะช่วงนี้ก็คือแบบ
ครับ ครับผม อ่า เหมือนว่ามีนั่นนะก็คือพูดง่ายๆโชคชั้นแรกก็จะมีพวก warranty
อ่า ค่ะ ค่ะ
ฟรีเนาะนะครับผมสามปีนะครับหรือนะฮะจะเป็นนะครับดอกเบี้ย
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีโชคชั้นที่สองด้วยใช่ไหมครับ
เขย่าตู้ชากระป๋องค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้นะคะเขย่ากันมันเลยค่ะ เซลล์เขย่ากันมันเลยเล่นทั้งวัน
<laughs> ใช่ได้ฮะแล้วก็
ค่ะ
iPhone สิบเจ็ดเพิ่งแตกด้วยโอ้โหแต่ไม่ใช่แบบหมดแล้วหมดเลย
อ่า หย่อนกลับลงไปอีกนะคะ
ใช่ครับผมนะฮะ
ค่ะ
ลุ้นรับ iPhone สิบเจ็ด นะครับมูลค่ารวมนะฮะรายเขาเรียกว่าอะไร
สองแสนบาทเลย
สองแสนกว่าบาทใช่ไหมโอ้โห
ใช่ค่ะเพราะว่าทุกทุกรางวัลที่เราใส่ไปในตู้อะค่ะ คือมีรางวัลหมดเลย
ครับผม
แล้วก็เป็นของพรีเมียมของดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะแต่ว่าที่อาจจะฮอตฮิตหน่อยนะคะ
อ่าครับ
ก็คือ iPhone มีเครื่องเดียวที่เราส่งลงไป
อ่า
มีอันเดียวก็คือลูกค้าโชคดีมากๆที่ได้
ครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับผมนะฮะแต่อย่างอื่นก็มีนะอย่างเช่นเมื่อวานลูกค้าพี่
ค่ะ อ่า
ได้ในเรื่องของอ่าเคลือบแก้วพรีเมียมไป้
โอ
นะฮะมูลค่า สี่หมื่น กว่าบาทนั่นเองครับผมนะฮะ
ค่ะ จำเป็นไหมคะพี่พี่แบงค์คือเราก็ปกติเราก็เคลือบแก้วให้ลูกค้าอยู่แล้ว แล้วก็ต้องเคลือบซ้ำหรือว่ายังไงหรือว่าใช้กับคันอื่นได้อีก
ใช่ครับ อ๋อ สามารถเอารถที่บ้านมาเคลือบได้เลยนะครับผมนะฮะหรือจะเอาคันเดิมนะครับใช้ไปสักมันเกือบเกือบปีหกเดือนปีหนึ่งเอามา
ว้าว อืม
กลับมา
กลับมาเติมคุณภาพใหม่
ทำใหม่ ได้ใช่ครับผมนะฮะมาก็คือมา
ค่ะ
maintenance ใหม่นั่นเองครับผมนะฮะทำได้เลย
ค่ะสุดยอดมากๆค่ะ
นะฮะแล้วก็คุณภาพ Xhomecar บอกเลยว่า
เนียบ
เนียบมากๆนั่นเอง
ทำรถเนียบมากจริงๆค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะก็เปิดแบบบรรยากาศนะฮะโอ้โห
ค่ะ วันอาทิตย์นะคะ เรายังทำงานอยู่นะคะร้านเรายังเปิดปกติเลยค่ะมาหาได้
ครับ ครับนะฮะตอนนี้อยู่ใน
ค่ะ
Xhomecar Garden นะฮะ
การ์เด้นนะคะตตอนนี้ก็คือเป็นโซนที่จัดสวนใหม่นะคะ ก็คือมีโต๊ะชายหาดแบบนี้ด้วย
โอ้โห
มีหญ้าสีเขียว
นึกว่า นึกว่า on the beach นะฮะไม่ใช่นะ
<laughs> บรรยากาศแบบหลังจากดูรถแล้วนะคะ ชื่นชอบคันไหนก็มาสามารถปิดดีลนั่งคุยกันได้นะคะบรรยากาศร้านคือดีมากๆเลยค่ะ
ครับผม นะก็มีเป็นที่รับรองอีกของที่หนึ่งนะครับเป็นจุดเช็คอินอันหนึ่งครับของทาง
ค่ะ
Xhomecar ครับผมนะฮะก็มี outdoor ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีข้างในด้วยนะครับผมใน lounge ด้วยนั่นเองนะครับผม
ห้องแอร์ด้วย ค่ะพร้อมรับลูกค้าหมดเลยค่ะ
นะ
ทุกสถานที่คือสามารถรองรับลูกค้าได้หมดเลย
โอ้ตรงนี้จะดูเหมือนสบายไปเนาะนะฮะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะพาเดินดูก่อนครับผมนะฮะว่าวันนี้มีรถอะไรบ้างน้องแฮมเนาะนะครับเริ่มจากตรงไหนดีแฮมพาไปเลยดีกว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ โอ้รถเราแน่นสต็อกมากเลยพี่แบงค์เราจะ
โอ้
เลือกคันไหนให้ลูกค้าดูดีหรือว่า
เอาจากฝั่งนี้ก่อนไหมนะฮะฝั่งนี้ก่อนก็ได้โอ้โห
อ่าฝั่งนี้ได้ค่ะเริ่มกันที่คันไหนเอ่ย
อ่ะคันนี้ก่อนก็ได้อ่ะเริ่มจากตรงนี้เลยตัวนี้นะฮะก็คือเป็นตัว
ค่ะ คันนี้นะคะ
แซด โฟร์ นะครับผมนะฮะรถปีศูนย์เก้า
รถในฝัน
นะครับนี่ใครหาเก็บอยู่ใครต้องการใช้รถประเภทนี้นะครับมาดูที่
ค่ะ
Xhomecar ได้เลย
ค่ะ
ตัวนี้เป็นรถศูนย์ไทยด้วยครับน้องแฮมนะฮะแล้วก็เป็นเครื่อง
ค่ะ
เอ็น เอ ตัวสุดท้ายด้วยนั่นเองครับนะฮะ
โอ้ค่ะเป็นตัวเปิดประทุนคือเรียกได้ว่าถ้าสมัยก่อนที่พี่ๆมองรถคันนี้อยู่นะคะแล้วก็ยังแบบว่ารู้สึกว่ามันไกลนิดนึงค่ะตอนนี้นะคะสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะราคาเพียงแค่
ครับ ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะฮะ
อ่าค่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันค่ะ
โอ้โหนะครับใครหาอยู่มาดูได้ที่
ค่ะ
Xhomecar นะครับผมนะฮะมาที่
ค่ะ
Mercedes-Benz คันนี้กันบ้างนะน้องแฮม
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัว อี สองร้อย Coupe นะฮะ
คูเป้ค่ะ
นี่ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลครับราคาค่าตัวของเขาเท่าไหร่น้องแฮมตัวนี้
หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โหมือหนึ่งสี่ล้านกว่าวันนี้เหลือไม่ถึง
ใช่ค่ะ ไม่ถึงสองล้านนะคะหายไปเลยค่ะสองล้านกว่าบาทนะคะประหยัดมากๆเลยค่ะ
สองล้านบาทนั่นเองครับผม ครับ คันนี้ถ้ามี warranty แถมได้กี่ปีน้องแฮม
สองปีค่ะ
นะฮะโอ้โหสองปีนะฮะเจ็ดหมื่นกิโลนะครับที่
ค่ะ
Mercedes-Benz นะฮะหรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาก็ได้เช่นกันนั่นเองครับนะฮะคันนี้ก็โอ้โห
ค่ะ มากันต่อ
ไปเรียบที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมเมื่อวานลูกค้านะครับโอ้ลูกค้าอ่าเข้ามาดูรถนะครับจากบุรีรัมย์ครับพี่เก๋กับพี่เก่งนะครับแล้วก็พี่ซันนะฮะเมื่อวานมาดูรถปุ๊บ
โอ้โหพี่แบงค์นั่นเอง เอฟซีตัวจริงเลย
จองเลยเซ็นไฟแนนซ์หนึ่งชั่วโมงผ่านเลยฮะโอ้โห
เตรียมส่งมอบ
เตรียมส่งมอบแล้วนะครับผมนะครับได้ฤกษ์มาแล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เดี๋ยวไปส่งมอบที่บุรีรัมย์นั่นเองครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะที่เข้ามานะฮะอุดหนุนทาง
ค่ะ ค่ะ
Xhomecar นั่นเองครับนะฮะ
ค่ะพี่แบงค์เขา
แต่
top form มากเลยนะคะช่วงนี้แบบจองและส่งมอบรัวๆเลย
<laughs> อ่านะครับอ่ะไม่ต้องน้อยใจยังมีอีกคันหนึ่งครับน้องแฮม
ค่ะ
ก็ตัว อี สาม ห้า ศูนย์ อี ครับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม ตัวนี้นะฮะราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับผมนะฮะ
เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ครับผม ตัว เอ เอ็ม จี ตัวท็อปครับป้ายแดง สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทวันนี้เหลือเพียงแค่
ค่ะ
หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองครับโอ้โหมาดูได้ที่
ค่ะ
Xhomecar ตอนนี้นั่นเอง
คันนี้ยังว่างนะคะ
นะฮะติดต่อน้องแฮมได้นะตอนนี้บอกเลยใครเข้ามานะครับวันอาทิตย์อย่างนี้ก็เดินเล่นกันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะนี่นี่ก็เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่ง
ในส่วนของรถตู้ใช่ไหมคะพี่แน่นมากเลยรถตู้ตอนนี้นะคะที่
อ่ารถตู้
Xhomecar พี่อยากได้แบบปีไหน
ครับ
อยากได้งบประมาณเท่าไหร่นะคะทักมาถามกันได้เลยมีแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ
อ่า ใช่ตัว
คันนี้มาเจตี้ยังว่างอยู่นะคะ
นะเป็นรถตัวไหนครับน้องแฮมบอกหน่อยตัวนี้
มาเจสตี้คันนี้นะคะเดี๋ยวแฮมขอดูก่อนนะคะตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม
ตัวพรีเมียม
นะนะครับผมโอ้โห
มีสีขาวกับสีดำใช่ไหมคะแต่สีดำขายไปแล้ว
ราคาดีด้วย สีดำ ขายแล้วนะครับตัวนี้เหลือคันนึงนะฮะ
อ่าตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม ค่ะ
เป็นตัวพรีเมียมราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม
มาเจสตี้แฮมบอกว่าเป็นรถที่คุ้มมากเลยเหมือนกันนะคะ
กับ
เรียกได้ว่าขนกันไปได้ทั้งหมู่บ้านเลย
อ่าเป็นรถสิบเอ็ดที่นั่ง
ใช่ค่ะ
นะครับผมแล้วตัวนี้เป็นตัว tier แรกที่ได้เบาะ วี ไอ พี มาด้วยนะครับผมนะฮะก็คล้ายๆเหมือนแบบเอาผาดแต่ว่าเบาะใหญ่นะครับแล้วก็มีสิบที่นั่งครับนะฮะครบครันนะพูดง่ายๆแล้วคือ
ว้าว อ๋ อ อืม ค่ะ
Keyword ของเขาคือเครื่องยนต์ดีเซล
ดีเซลประหยัดแน่นอน่ค่ะ
ใช
แล้วก็ทนแล้วก็ค่าบำรุงรักษา
โอ้โห
maintenance คือถูกมาก
ครับผมนะฮะแล้วรถไซส์อ่ะ sizing ประมาณนี้นะฮะเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนเท่านั้นเองครับผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ
มาดูได้ที่ Xhomecar ครับผม
ยังว่างอยู่อีกหนึ่งคันค่ะ
ไปไหนดีน้องแฮมข้างหน้าเลยไหม
คันหน้าข้างหน้าเหรอคะ ได้ค่ะ ดูข้างหน้ากันดีกว่า
ไปไปตรงนู้นดีกว่านะฮะ
อ่าออกมาด้านหน้านะคะ รถแน่นร้านค่ะ ทางเดินก็จะเบียดเบียดกันนิดนึงนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเราพาเดินดูนะครับตอนนี้
มา
อ่าถ้าใครจะมา Xhomecar ตอนนี้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับติดถนนลาซานเลยนะครับผมนะฮะอยู่หน้าปากซอยลาซานสี่สิบนั่นเองครับผมนะฮะมาปุ๊บนะฮะเลี้ยวเข้าได้เลยครับผมนะเห็นป้ายนี้หรือตรงข้ามกับตัวไทยพลัสนั่นเองครับผมนะเส้นลาซานนะครับแล้วมาดูเรื่องรถกันต่อดีกว่าน้องแฮมอ่ะคันนี้ดีกว่า
เริ่มกันที่คันนี้ไหม ค่ะ เครื่องยนต์ไฮบริดค่ะคันนี้นะคะ
ครับผม
รู้สึกว่าเลขไมล์ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลคันนี้แต่ว่าราคาดีสุดๆเลยค่ะ
ครับผม เท่าไหร่ครับคันนี้
ราคา หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โหล้านเก้ามีทอนนะครับคันนี้นะฮะ
สวัสดีค่ะ อ๋อ ชี้ว่าร้านของเราอยู่ตรงซอยลาซาน
เอาให้ให้หวย
<laughs> สี่ศูนย์ไหมคะ โอเค
<laughs> นึกว่าให้หวยซะแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ขายไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมนะฮะก็คือเป็นตัวเวลไฟรถปี สองพันสิบแปด ครับรถศูนย์ไทยเลขไมล์
อืม
เก้าหมื่น กิโลนั่นเอง
คันนี้หรือเปล่าคะที่ได้ iPhone ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับลูกค้าพี่ใหม่ฮะอันนี้
อ่า ลูกค้าพี่ใหม่นะคะ
ได้ iPhone ไปแล้วนั่นเองครับผมนะฮะอ่า
<laughs> มาต่อค่ะ
ถัดมาคันหนึ่งครับผมนะฮะคันนี้เป็นรถศูนย์ไทยนะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะฮะคันนี้
สิบเก้า
เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นกิโล
หนึ่งแสนหกหมื่นกว่ากิโล
ราคาดีมากครับนะฮะ
ค่ะหนึ่งล้าน เอ่อ ราคาหนึ่งล้านแปดหมื่น
แสนฮะ
หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นเท่านั้นเองค่ะคันนี้นะคะ
เป็นรถ
รถลูกค้าเข้ามาดูด้วยเมื่อวานนะคะ
โอ
เดี๋ยวร้อปิดดีลวันจันทร์ให้คำตอบแฮมนะคะสัญญานะคะ
เนี่ย เนี่ย
ถ้าดูคลิปนี้อยู่ <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวไปรถครับแปดแสนนะ
อ่า ราคาหนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นนะคะ
โอ้โหนี่มาตัวพี่ใหญ่กันบ้าง
พี่ใหญ่
แอล เอ็ม นะครับผมนะฮะ สามร้อย เอช นั่นเองครับรถปีสองพันยี่สิบสอง
ค่ะ
คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโล
โอ
ตอนแรก้เรามีเข้ามาอีกคันหนึ่งเลขไมล์ สองหมื่น
ไปแล้ว ขายแล้ว
ไปแล้วคันนั้นราคาขายอยู่ที่สามล้านแปดแสนครับวันนี้หายไป
ค่ะ
สี่แสน บาทครับผมนะฮะเหลือราคา
อ่ากับเลขไมล์ที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ
ใช่ครับผมราคาเพียงแค่สามล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นครับผมนะฮะตัวนี้ได้เป็นตัว
ค่ะ
Emperor Seat ครับสี่ที่นั่งเท่านั้นเองครับผมออกห้างเจ็ดล้านนะครับผม
ใช่สี่ที่นั่งแบบวี ไอพี หล่อมากเลยนะคะ คันนี้แบบใครแบบว่า
ใช่ถ้าใคร
เอ่อ รถตู้สาย introvert ต้องคันโน้น นั่งกันสองคนด้านหลัง
อ่า อ่ามี partition ให้ด้วยมีหน้าจงหน้าจอนะครับครบคันคันนี้เป็นตัว เอส ซี Package ครับผมนะฮะราคาดีเช่นกันครับรถปีสองพันสิบแปด
อืม ค่ะ
ครับเลขไมล์เท่าไหร่ครับคันนี้
เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นกว่ากิโลค่ะ
ครับผม
คันนี้นะคะ ได้เครื่องยนต์เบนซินน้ำมันล้วนด้วยพี่ๆท่านไหนที่ตามหานะคะ
ครับ
ตัวถังสีขาวเบาะดำค่ะ น้ำมันล้วน
อ่า
คันนี้ไม่ถึงสองล้านด้วยนะคะ สนใจ inbox มาเลยค่ะ
ครับผมนะฮะหนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพันบาทครับนะฮะ
ค่ะ
รถเอาผ่านเวลไฟตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเรามี warranty ให้ด้วยนะครับสองปี เจ็ดหมื่น กิโลนะครับสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นั่นเองครับผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเลือกรับเป็น warranty ไม่ใช่ warranty ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้เช่นกันนะครับผม
ค่ะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาค่ะ
ครับผมคันนี้ล่ะ
คันนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน รู้สึกว่าจะเป็นเลขไมล์เก้าหมื่นกว่ากิโลนะคะพี่แบงค์
โหเก้าหมื่นกิโล
ใช่ค่ะคันนี้อ่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดค่ะ
นะฮะ
ราคาคันนี้นะคะ เท่าไหร่นะ รู้สึกว่า
หนึ่งอ่ะสองล้านแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับผม
สองล้านแปดหมื่นแปดพันบาทใช่ค่ะเรียกได้ว่ามีทุกราคาเนาะที่นี่
แล้วคันนี้รู้สึก ใช่นี่เป็นรถศูนย์ไทยด้วยน้องแฮม
อ่ารถศูนย์ไทยนะคะ
นะนะฮะ
วางอยู่
สวยๆเลยยังอยู่นะครับแล้วนี้เป็นตัว
ค่ะ
จี เอฟ Package ครับสีพิเศษเป็นสีแชมเปญ
ค่ะ ว้าวไม่ใช่สีขาวนะคะ
นะ
แล้วก็ไม่ใช่สีเงินนะคะ
ไม่ใช่สีขาว ใช่ฮะ
ออกแบบรถโกหน่อยๆนะคะ
ใช่เหมือน rose gold เป็นออกสีแชมเปญแชมเปญนะครับผมคันนี้
หวานเลย
ราคาค่าตัวเพียงแค่หนึ่งล้าน เท่าไหร่นะ
เก้าแสน
หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับผมนะฮะสวยๆรถปีสองพันสิบเก้าหรือสองพันยี่สิบนี่แหละฮะประมาณนี้เลยเนาะนะครับโอ้โหรถเยอะมากลืมตอนนี้
แปดหมื่นแปดพันบาทค่ะ ค่ะ ค่ะ มีหลายคันมากเรียกได้ว่าถ้าจอดกั่นนะคะ
ใช
จอดเรียงๆอ่ะถ้าถามว่ามองออกไหมว่าคันไหนเป็นคันไหนด้วยความที่รถร้านเราเป็นเกรด
โอ้
เอหมดหมดทุกคัน
ครับผม
เราก็ต้องแบบมาสังเกตเลขไมล์มาสังเกตดูตัวรถก่อนว่า
ครับ
ราคาเท่าไหร่คือคันไหนนั่นเองนะคะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นรถศูนย์ไทยคันหนึ่งครับผมนะฮะคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ เลขไมล์คันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะห้าหมื่นหรือเปล่าพี่แบงค์
นี่ มันมีห้าหมื่นอีกคันหนึ่งเนาะนะครับผมนะฮะคันน่าจะเป็นคันนี้แหละครับผมนะฮะก็เป็นรถไฮบริดนะครับรถศูนย์ไทยเช่นกันนะครับใครมาดูนะครับที่
เลขไมล์ห้าหมื่นไหม อืม ค่ะ
Xhomecar ตัวนี้เรามีมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมนะฮะ
ค่ะ
อ่ารถศูนย์ไทยกับรถนำเข้าหรือรถเกรเนี่ย
ต่างกันยังไง
มัน มันต่างตรงไหนครับผมก็กระจังหน้านิดหน่อยนะครับไฟนะฮะเนาะนะครับผมแต่ภายในจริงมันเหมือนกันหมดนะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่านะฮะเรามาดูโอ้โหมี
ให้สังเกตดูนะคะ กล้องที่เห็นว่ารถตู้ที่จอดด้านหน้านะคะเป็นตับแบบนี้แล้วนะคะ แพลนกล้องไปฝั่งโน้นนะคะ ยังจอดอยู่อีกตับนึงเลยค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะเยอะมาก
โอ้โหยังมีอีก นะครับ
น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะคะ รถตู้
มาที่ Xhomecar จบไปที่เดียวจะพูดง่ายๆถ้าใครหารถตู้
ค่ะ
เอ็ม พี วี ตัวเอาผาดอยู่เราคิดว่าเราก็มีในสต็อกเยอะอยู่แล้วครับผมตอนนี้นั่นเองครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็
รถเก๋งมีไหมคะ
โอ้โหมีฮะตัวนี้เป็นตัว Tourist เลยนะครับผมตัวพอร์ตเลยครับหรือว่าโปเช่นั่นเองครับโอ้คันนี้ราคาสี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทครับผมนะฮะป้ายแดงเจ็ดล้านวันนี้หายไปแล้วสามล้านครับผมนะฮะ
อ่าหล่อมาก ค่ะ แปดหมื่นแปดพันบาท ค่ะ หล่อมากคันนี้ได้แบบชุดแต่งแบบนี้มาด้วยเลยนะคะเป็นชุดแต่งไฟเบอร์นะคะ
รถ สวยๆเลย ใช่ครับผมนะฮะ อ่าเป็นตัวชุดแต่งนะครับ Innotech นะครับผมนะฮะก็คือตรงรุ่นนะครับโอ้หลายแสนนะครับแค่ชุดแต่งก็หลายแสนแล้วนะครับผม
ค่ะ เพราะว่า custom แต่ละอย่างคือรถปอร์เช่ค่ะ เป็นรถที่ลูกค้าสามารถเลือก
ครับ
option เพิ่มได้จากศูนย์เลย
ใช่นะครับ
แต่ละอย่างที่แต่งเพิ่มไปก็มีมูลค่าที่สูงมากเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมนะฮะ ทาง option ภายใน option ภายนอกก็สามารถ add on เพิ่มขึ้นได้แล้วก็บวกเงินเพิ่มอีกทีนึงนั่นเองครับผมนะฮะก็สวยงามมากใครหาอยู่มาดูได้ที่ Xhomecar นั่นเองครับผมนะฮะมามาเรื่องของสองคันนี้บ้างน้องแฮม
โอ้ ราคาไม่ถึงล้านค่ะ คันนี้น่ารักมาก
โอ้โหบอกเลยอยู่อีกไม่นานแน่นอนนะครับผมกับตัว จี แอล เอ นะครับสองห้าศูนย์นะครับผมนะฮะตัว
<laughs>
เอ เอ็ม จี คันนี้นะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่มัน
ค่ะ
กี่กิโลนะแฮม
เจ็ดหมื่นประมาณเจ็ดหมื่นกิโล
เจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะครับผมคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า ครับ เป็นตัวเอ
ค่ะ
เอ็ม จี ตัวท็อปสุดครับ
ค่ะ
รู้สึกจะเป็นตัว Last Edition ครับผมนะฮะเป็นตัว จี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะครับผมเครื่องยนต์เบนซินครับ
อืม
คันนี้ราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทครับผมนะฮะ เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันบาทเท่านั้นเองครับผมนะฮะโหใครหาอยู่ก่อนปีใหม่นี้
สี่หมื่นแปดพันบาทเท่านั้นเองค่ะ
อยากขับ Mercedes-Benz ตัวท็อปแต่ตัว จี แอล เอ มาได้เลยครับผมนะฮะหรือถ้าใครอยากได้ตัวปีใหม่หน่อยครับน้องแฮมต้องคันนี้เลย
คันนี้เลยค่ะ เพิ่งเข้าใหม่ด้วยนะคะคันนี้เป็นสภาพเดิมๆเลย
ใช่ครับ ราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วล้านหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
อ่า
ยังไม่ได้เก็บอะไรด้วยนะคะคันนี้มีลูกค้าเข้ามาดูนะคะ
โอ้โห
เมื่อวานอยากได้ จี แอล เอ นะคะเดี๋ยวตัดสินใจยังไงนะคะ
ครับ
อัปเดตมาด้วยนะคะ
นะนี่คือ จี แอล เอ สองร้อยครับผมรถปี สองพันยี่สิบสาม รถ สอง ปีน้องแฮมคันนี้นะฮะ
ค่ะ
โอ้แสดงว่า warranty ยังหมดปีหน้า
อ๋อใช่ค่ะแล้วก็ร้านเราแถมให้อีกนะคะ
นะครับผมนะเพราะ
วารันตี
ใช่ครับผมถ้าหมดปีหน้าสมมุติเราแถม สาม ปีก็บวกอีกอีกปีนึงเป็น
อ่า
สี่ ปีเลย
โอ
นะครับผม้คุ้มครองไปเลยครับผมอีก
ค่ะ
หนึ่งแสนกิโลโอ้โหคุ้มครองแบบ
ค่ะ คุ้มมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาคือประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะแล้ว
คุ้มค่าคุ้มราคา
แล้วก็ยังได้การบริการนะคะ การดูแลแบบ feel ป้ายแดงแบบนี้นะคะ คุ้มสุดๆเลย ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นเองค่ะ
ครับผม หนึ่งล้าน โอ้โห ป้ายแดงสองล้านห้านะครับผมสองล้านห้าสองล้านหกวันนี้
ก็ประหยัด ประหยัดไปแล้วล้านหนึ่ง
ใช่ล้านสี่นะครับผมนะฮะได้รถปีใหม่ด้วยนะครับอ่าโอ้โหตรงนี้น้องแฮม
ค่ะ อ่า โอ้คันนี้หล่อมาก
ตัวนี้
แค่เห็นสีจานเบรกนะคะ ก็จี๊ดแล้วค่ะ
<laughs> นี่เลยโอ้โห
ปอร์เช่คาเยนค่ะ
ออปชั่นจัดเต็ม
โอ้ยตอนนี้ร้านเรามีปอร์เช่หลายคันเลยนะคะพี่แบงค์
มีใช่ครับผมเข้ามา
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ลูกค้าเขาบอกว่าเขาอยากตามหาปอร์เช่อยู่นะคะ ตอนนี้ก็มีสามคันเลย
อ่านะครับ
จอดติดกันเลย
โอ้โหมาหาได้นะครับตัวนี้เป็นตัวออปชั่นจะเต็มเหมือนกันสามล้านเก้าแปดแปดครับผมแล้วก็มีคันนี้ครับสี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทแตกต่างกันไงรู้สึกว่าคันนี้เป็น
ค่ะ สามเก้าแปดแปด
lightweight นะฮะ แต่ออปชั่น
lightweight lightweight น้ำหนักเบาเหรอคะใช่ป่ะ
ครับผมนะฮะก็จะเป็นแบบประมาณนั้นนะครับแต่ว่าออปชั่นอะไรเดี๋ยวมาดูที่
<laughs> อ่า
Xhomecar ได้เลยมาดูรถจริงกันดีกว่าว่าสวยไม่สวยนะครับผมเพราะ
ค่ะ อ่าแค่บอกก่อนว่ามีตอนนี้สามคันนะคะปอร์เช่
อ่ามีอยู่ตอนนี้มาดูได้นะครับนี่
ค่ะ อ้าวคันนี้ล่ะเป็นยังไง
โอ้โห
คันนี้นะคะ
ตัวนี้เป็นตัว เอ็กซ์ สาม ครับนะฮะเอ็กซ์สาม
เอ็กซ์สาม
สามศูนย์ อี ครับผมรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด
โอ้
เลขไมล์ ห้าหมื่น กิโล
โอ้ เป็นตัว M Sport ด้วยนะคะ คันนี้ยังว่างอยู่เลย
ใช่ครับ นะ โอ้ราคา
ปีใหม่
ถูกมากตอนนี้นะ
ใช่ค่ะ
ใครหาอยู่รถปียี่สิบเอ็ดเท่าไหร่ฮะน้องแฮม
inbox มา <laughs> คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดพันค่ะ
โอ้โหล้านห้าเท่านั้นเองครับผมได้ขับรถปียี่สิบเอ็ดเลขไมล์ห้าหมื่นกิโลนะครับกับตัว
ใช่ค่ะ เหมือนกับขับป้ายแดงเลย
เอ็กซ์ สาม ใช่เหมือนป้ายแดงเลยนะฮะ
วิ่งมาน้อยมากนะคะ และบี เอส ไอ ยังเหลือนะคะ คันนี้
โอ้รู้สึกจะเหมือน
อะไร
ช่วงเดือนสิงหาปีหน้า
อ๋อ ปีหน้าอีกปีหนึ่ง
ใช่ครับผมนะฮะอ่ามาหาเบนซ์ดีเซลเรามีคันหนึ่งครับ
เบนซ์ดีเซลคันนี้ค่ะ ใครหาอยู่นะคะ บอกได้บอกก่อนเลยนะคะ ว่าตัวเบนซ์ดีเซลค่ะ เป็นอะไรที่ประหยัดมากลูกค้าท่านไหนที่แบบว่ากำลังเล็งๆอยู่นะคะ คันนี้ยังว่างอยู่นะและราคาดีด้วยค่ะพี่แบงค์
ครับผม อ่าเท่าไหร่ครับน้องแฮมคันนี้
ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะกับซี
ครับผมนะฮะ
สองสองศูนย์ ดี ดีเซลนะคะ เป็นตัวอเวนการ์ดนั่นเองค่ะ
ครับผมนะฮะรถปี สองพันสิบเก้า ครับคันนี้เป็นมาจากบอดี้
ค่ะ
ดับเบิลยู สองศูนย์ห้านั่นเองนะครับผมนะฮะใครหาอยู่มาดูได้ที่
ค่ะ
Xhomecar ตอนนี้เลย เรามีมาให้นะครับครบจบที่เดียวที่ Xhomecar นั่นเองครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีน่าจะเป็นรถข้างหลังอีกหน่อยหนึ่งนะนะครับผมจะเป็นตัว
อ่า
จี ที ห้าสิบสาม
ว้าว
อ่า จี ที ห้าสิบสาม ป้ายแดงเก้าล้านเก้านะครับ
อีตอนและ จี ที โอ้รถหรูๆทั้งนั้นเลยนะคะตอนนี้
โอ้โห หล่อๆทั้งนั้นเลย นะครับอ่ามา จี ที คันนี้ครับเหลือเพียงแค่ สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับผมนะฮะ
ค่ะ
รถปี สองพันสิบเก้าจุดสองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ
ใครอยากสุดต้องมาคันนี้นะคะ เครื่องแรงแล้วก็ขับสนุกขับมันมากๆ
ใช่ เป็นเอ เอ็ม จี มีสัญลักษณ์ Alphabet นะครับอยู่ข้างในด้วยนะครับผมนะฮะก็เป็น เอ เอ็ม จี Junior นะครับจากทีมงาน เอ เอ็ม จี นะครับผมโอ้โหครบคันนะฮะป้ายแดงสิบล้านวันนี้
อ่า โห
เหลือเพียงแค่สี่ล้านแปดเท่านั้นเองครับสี่ล้านสี่แสน
หายไปเกินครึ่งอ่ะ
อ่าใช่ครับผมโอ้โหหายากนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ
เชื่อว่ามีไม่เกินสามสิบคันในประเทศไทยอ่ะนะครับผมนะฮะแล้วก็
ว้าว
e-tron จี ที พูดหน่อยครับน้องแฮมคันนี้
คันนี้เป็นรถไฟฟ้านะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สอบถามรถไฟฟ้ากันเข้ามานะคะ ที่ Xhomecar ของเราก็มีจอดอยู่เหมือนกันนะคะ คันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับ Iron Man อยู่นะคะ น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยค่ะ กับ Audi นะคะ e-tron คันนี้ค่ะ รถไฟฟ้านะคะ วิ่งมาเลขไมล์ยังไม่ถึง สองหมื่น กิโลด้วยซ้ำนะคะ ใช่ไหมคะตรงนี้อ่าตรงนี้นะคะเลขไมล์ของเขาก็น้อยมาก
ใช่ครับ มา ราคาถูกมากนะหาจากป้ายแดงไปแล้วเจ็ดล้านอย่างเงี้ยฮะ
อ่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่แบงค์
สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นเองครับผม
สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะคะ
ใช่ครับ
ถือว่าคือถ้าเทียบกับป้ายแดงอะราคาถูกลงไปเยอะเลย แล้วก็วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
น่านะครับ
อ่า คุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าสนใจ อ่า แล้วพี่ใหญ่ล่ะคะ เป็นยังไงคันนี้
โอ้โหป้ายแดงคันนี้สิบสามล้านครับผม
สิบสาม ล้าน แฮมแอบไปเห็นในงานมอเตอร์โชว์ล่าสุดมานะคะ แต่คันนั้นเขาเป็นเครื่องดีเซล
ครับผม
ราคา สิบห้า ล้านเลยค่ะพี่แบงค์
โอ้โห
ราคาสูงไปไหน สูงมากเลยนะคะ
แต่วันนี้ที่ Xhomecar ไม่ถึงสิบล้านครับนะฮะวันนี้เหลือราคาเพียงแค่
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองฮะ
ค่ะ เลขไมล์ของเขาวิ่งเท่าไหร่พี่แบงค์
เลขไมล์ หนึ่งหมื่นกว่ากิโลนั่นเองครับผม
หนึ่งหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะวิ่งน้อยมาก
หลักร้อยไหมใช่ไหม
ใช่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยกว่ากิโล
หลักร้อยกิโลนะครับผมโอ้โหรถปีใหม่ด้วยครับนะสวยๆแบบนี้เลยใครหาอยู่มาดูได้ที่
โอ้โห คุ้มขนาดนี้ ค่ะ
Xhomecar นั่นเองครับโอ้แล้วก็ข้างในก็มีรถเตรียมส่งมอบครับอย่างเช่นพรุ่งนี้นะครับแบงก์ก็ไปส่งมอบนะครับรถ
ค่ะ ไปไหนคะพี่แบงค์พรุ่งนี้
จังหวัดตรังนั่นเองครับผมนะฮะชาวใต้นะครับผมพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะบินไปตรังนั่นเองครับไปส่งมอบครับกับตัวอ่าเอาผาดนะครับผมรถศูนย์ไทยตัวไฮบริดนะครับผมเลขไมล์สามหมื่นกิโล
ค่ะ ไปแล้วนะคะสามหมื่นกว่ากิโลคันนี้ใครที่เล็งอยู่นะคะ
จ้า โอ้โห นะฮะมาดูได้นะครับนะก็ตรงนี้นี่ไปแล้วนะครับผมเพราะพรุ่งนี้ต้องขอบคุณพี่โต้งนะครับกับพี่เก๋มากๆนะครับผมไปส่งมอบถึงที่หน้าบ้านเลย
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับบริการอีกหนึ่งบริการของทาง Xhomecar แล้วกัน
ค่ะ
นะครับถ้าใครหารถอยู่แล้วสนใจนะครับสามารถโทรหาผมได้นะครับศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้าครับเบอร์น้องแฮมล่ะ
ค่ะ หรือว่าสนใจนะคะ รถที่ Xhomecar อยากให้แฮมดูแลนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า สอง สี่ สี่ เก้า หก สอง เจอกับพวกเราได้นะคะที่ Xhomecar ค่ะ
ครับผมใช่ครับผม Xhomecar เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ค่ะ
จะมาสอบถามเข้ามาโทรมาได้หรือ inbox เข้ามาได้เลยครับผมนะฮะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
นะครับนะ ครับสวัสดีครับ